วันนี้มาเลี้ยงลิงนะครับ เลี้ยงลิง เอ้ย จ๋อ จ๋อ ลูกน้อย เด็ก เด็กแดง โอ้ เลี้ยงลิง แล้ว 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 จ๋อ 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 จิ๊ก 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 แล้ว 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 จิ๊ก
อะไรวะ
อ่ะ เร็ว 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 จ๋อ จ๋อ มาเนี่ย โอ้ ลักนมแล้ว มึงตะวัน โอ้ ไป ไปมา บ่ปิด <laughs> ฝุ่น ฝุ่น เอาละ เรียบร้อย ลักนมไปแล้วมึง โอ้ บ่ปิดไว้ โอ้ โดนจ๋อมันลักนมไปแล้วมึง เรียบร้อย มันลักนมไปกล่องหนึ่งพุ้นแล้วนะ เออ บ่ได้ปิดดากมันเลย จักจัก จักจัก
ย้ายจักหน่อยมันยังบ่แย่งกัน คันมันแย่ง แม่น
พุ้นน่ะ มันลักขนมนมเจ้า เจ้าบ่ปิดดากมัน
เอาติ
<laughs> มันเอาไปพุ้น ปล่อยปิดแล้ว มัน นมมันมักคือหยังนี่ตัวลิงพุ้นน่ะ เออ น่ะ นมมันลักนมไปก็
นมบ่
เออ อันเดียว เต็มเลยมัน
โอ้ มันแตกว่ะเนี่ย
มันแตกใส่ลิงมาเอา เขาปิดทันน่ะ
อันนี้แม่มันคือแตกแขนแน่นมากเลย
ก็แตกใส่ไอ้ลิงมันมาเอา เอาไปตะกี้น่ะ มันมาอีกแล้วเนี่ยนะ นม